NETA เคลียร์ fake news จากสถานการณ์ที่ผ่านมา และอัปเดตสถานการณ์ที่ทาง NETA กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบัน ก็ถือว่าช่วงนี้นะครับแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าอย่าง NETA มีข่าวหลายๆข่าวนะครับปล่อยออกมากันรัวๆทั้งข่าวลือและข่าวจริงโดยก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวว่าทาง Toyota พิจารณาเข้าซื้อกิจการ NETA เพื่อขยายกลยุทธ์ในด้านของรถยนต์ไฟฟ้า EV ในจีนซึ่งทาง Toyota นะครับก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้รวมถึงมีข่าวว่าทาง Neta Auto นะครับอาจจะอยู่ระหว่างการยื่นล้มละลายในประเทศจีนโดยมีมูลค่าหนี้ค้างจ่ายกว่า 2,000 ล้านหยวนหรือราว 9,400 ล้านบาททำให้กลุ่มผู้ใช้รวมถึงกลุ่มแฟนๆ Neta อาจจะเกิดอาการวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของ Neta ในปัจจุบันโดยประกาศจากบริษัท Neta Auto Thailand จำกัดนะครับก็ได้เผยว่าตามที่มีข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงว่าบริษัท Neta Auto Thailand บริษัทลูกของ hozon Auto ได้ยื่นล้มละลายนั้นบริษัท Neta Auto Thailand ขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันเนื่องจากมีข้อพิพาททางธุรกิจระหว่างบริษัทอยู่ชิง Advertising ซึ่งเป็นเจ้าหนี้ทางศาลได้มีการรับคำร้องขอให้พิจารณาว่าบริษัทลูก hozon Auto เข้าข่ายการล้มละลายหรือไม่ด้วยเหตุผลมาจากปัญหาทางการเงินไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่เพียงพอต่อการชำระหนี้ทั้งหมดหรือขาดความสามารถในการชำระหนี้ซึ่งเป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายสำหรับการจัดการหนี้สินและบริษัท hozon Auto นะครับยังไม่ได้ยื่นล้มละลายและจะไม่มีการยื่นเรื่องล้มละลายแต่อย่างใดโดยขณะนี้นะครับบริษัท hozon Auto กำลังดำเนินการสื่อสารกับซัพพลายเออร์หลายรายเพื่อหาทางแก้ไขปัญหาทางหนี้สินในปัจจุบันบริษัท hozon Auto กำลังกลับมาดำเนินงานตามปกติโดยมีมาตรการเชิงรุกหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการปรับโครงสร้างองค์กรการลงนามข้อตกลงการแปลงหนี้เป็นทุนข้อตกลงกับซัพพลายเออร์การดำเนินงานเชิงกลยุทธ์ร่วมกับลูกค้าหลักและการส่งเสริมการระดมทุนใหม่ในฐานะที่เป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่รายแรกๆที่เข้ามาในตลาดประเทศไทย NETA ได้รับการไว้วางใจจากผู้บริโภคชาวไทยอย่างลึกซึ้งโดยมีผู้ใช้รถยนต์ NETA ในประเทศไทยกว่า 25,000 รายและมีชื่อเสียงที่ดีในกลุ่มผู้บริโภคชาวไทยรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกของคนไทยจำนวนมากคือรถยนต์ NETA ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญของ NETA เมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆและเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญสำหรับการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องของ NETA ในตลาดประเทศไทยเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและปกป้องสิทธิ์ของผู้บริโภคชาวไทย NETA กำลังดำเนินการส่งเสริมการจัดการหาชิ้นส่วนอะไหล่เพื่อตอบสนองความต้องการและยกระดับความพึงพอใจในการให้บริการหลังการขายของผู้ใช้รถยนต์ชาวไทยขณะนี้ศูนย์กระจายอะไหล่แห่งใหม่ของ NETA ในประเทศไทยอยู่ระหว่างการก่อสร้างและคาดว่าจะเปิดดำเนินการอย่างเป็นทางการภายในเดือนหน้าซึ่งวันที่เราเห็นการเผยข้อมูลนี้จาก NETA นะครับก็คือวันที่ 15 พฤษภาคม 2025 ภายในเดือนหน้าก็น่าจะไม่เกินมิถุนายน 2025 นะครับการดำเนินการนี้จะช่วยบูรณาการทรัพยากรชิ้นส่วนทั้งในและต่างประเทศปรับปรุงความเร็วในการจัดหาชิ้นส่วน ลดระยะเวลาการรออะไหล่ได้เป็นอย่างมาก ส่งผลให้ผู้ใช้รถยนต์ NETA ในประเทศไทยได้รับการบริการที่ดีขึ้น การเผยข้อมูลนี้ของ Neta Auto Thailand นะครับก็อาจจะทำให้ผู้ใช้ NETA ในประเทศไทย รวมถึงแฟนๆ NETA มีความหวังขึ้นอีกหน่อยหนึ่งและปัจจุบันนะครับการแข่งขันในด้านรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยก็ยังคงทวีความดุเดือดขึ้น เนื่องจากมีตัวเลือกมากขึ้นแล้วนะครับ อีกทั้งแบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าหลาย ๆ แบรนด์นะครับยังมีการปรับราคารถยนต์ที่เป็นคู่แข่งของ NETA ทั้ง 2 รุ่น ที่จำหน่ายในประเทศไทยในตอนนี้นะครับ โดยรุ่นเริ่มต้นของ NETA นั่นก็คือ neta v2 Lite ราคาอยู่ที่ 549,000 บาท แต่ในช่วงมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมานะครับแบรนด์เจ้าตลาดอย่าง byd ก็มีการปรับราคา byd Dolphin ลง ซึ่งแคมเปญของ byd ยังไม่จบนะครับ โดยราคา byd Dolphin รุ่น Standard เหลือเพียง 499,900 บาท รวมถึงพระเอกหน้าใหม่ในกลุ่มนี้นะครับ อย่าง Aion UT ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวรุ่นเริ่มต้นในราคาไม่เกิน 500,000 บาทเช่นเดียวกัน หรือ SUV ไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นของ NETA นะครับ อย่าง neta X ที่รุ่นเริ่มต้น Comfort ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 739,000 บาท ตอนนี้ก็มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับ ปรับราคาลงมาแข่งขันกับ neta X ไม่ว่าจะเป็น Chery Omoda C5 EV ที่ราคาของรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Long Range Dynamic นะครับ อยู่ที่ 649,000 บาท เคลมระยะทางวิ่งไกลกว่า neta X ได้ราวๆ 100 กิโลนะครับ หรือจะเป็น byd Atto 3 รุ่นพรีเมียม ที่ยังคงมีแคมเปญลดราคา เหลืออยู่ที่ 699,900 บาท การปรับราคาของรถยนต์ไฟฟ้าแบรนด์คู่แข่งนะครับ ก็อาจจะทำให้แบรนด์ NETA เหนื่อยขึ้นไปอีกนะครับสำหรับประเทศไทย เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆ อีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand. Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. Where I come from, NEOTECH_THAILAND.